โครงการบอกดิน 2 กรมที่ดิน โครงการบอกดินในปีพุทธศักราช 2564 คือการรับแจ้งข้อมูลตำแหน่งที่ดินทุกประเภทที่ยังไม่มีโฉนดที่ดิน ซึ่งมุ่งเน้นการให้บริการในรูปแบบการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยการนำข้อมูลที่ได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว ไปใช้สำหรับการจัดทำแผนงานด้านการบริหารจัดการที่ดินของรัฐ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสิทธิในที่ดินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โครงการบอกดิน 2 รับแจ้งข้อมูลตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ขั้นตอนการแจ้งข้อมูลที่ดินตามโครงการบอกดิน 2 ขั้นตอนที่ 1 ใช้สมาร์ทโฟนของท่านเปิดเว็บไซต์ บอกดิน2.dol.go.th หรือสแกน QR Code ในภาพ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเข้าไปยังหน้าเว็บไซต์บอกดิน 2 แล้ว ให้ท่านกดแจ้งตำแหน่งที่ดินของท่าน ในขั้นตอนนี้ก่อนที่ท่านจะกดแจ้งตำแหน่งที่ดิน ให้ท่านยืนอยู่ในแปลงที่ดินของท่านประมาณ 1 นาที เพื่อความถูกต้องของตำแหน่งที่ดิน หากเว็บไซต์แจ้งขอใช้ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบัน ให้กดอนุญาต ขั้นตอนต่อมาให้ท่านกรอกรายละเอียดต่างๆ ของเจ้าของที่ดินลงไปให้ครบทุกช่อง ในขั้นตอนสุดท้ายให้ท่านเลือกประเภทของหลักฐานที่ดิน แปลงที่ท่านแจ้งข้อมูล หรือไม่มีหลักฐานใดๆ ให้เลือกไม่มีหลักฐาน แล้วกดส่ง สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ สำนักงานที่ดินจังหวัดสิงห์บุรี ขอขอบคุณครับ